ยี่สิบห้านี่ลูกค้ายำเลยลูก
มาอย่างดีเลยนะครับ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานใหม่จังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน สวยแซ่บซิ่งนะครับ ลูกค้ารุมเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ทุกคนนะฮะ นี่ครับผม
อ่าของพี่สามไข่ไข่ปูไข่ปลาปลาหมึกไม่ปลาร้าห้าไข่ปลาร้าแล้วก็
ลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมที่ผมมานะฮะ
รับออเดอร์ครับ สิบห้า ตอนนี้ทางข้างบนถึงคิวที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ลูกค้าเขาเยอะมากนะครับ
แปดแต่ถ้าพี่ออเดอร์ไว้จะเป็นคิวที่ห้าสิบ
ตอนนี้ไม่รู้ถึงคิวไหนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ
ย่อยแล้วเหรอเมื่อกี้ ย่อยแล้วเหรอเมื่อกี้ ยำห้าไข่ยำแซลมอนปลาร้าทั้งคู่ค่ะ
อันนี้ครบยัง
จ้ะจะยำเลย
โอเคครับผมอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรบอก
ลูกค้าเยอะมากครับ
แป๊บหนึ่ง
อ่าเอาเลยเอาเลย
ขอเบอร์ด้วยครับ อ่าบอกได้เลยครับพี่
ตอนนี้ถึงคิวไหนแล้วครับเนี่ย
ศูนย์เก้าสองค่ะ
ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
หกสี่ห้าครับ
ร้านยำที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับ
เก้าแปดสามห้าถ้าเสร็จแล้วหนูทำแยกน้ำไว้ให้แล้วโทรบอกครับพี่
ที่สะพานใหม่ชลบุรีนะฮะ เป็นบินออเดอร์นะครับ
ห้าใช่ไหมครับ มีอยู่นี่อยู่นี่ไข่อยู่นี่ สี่ร้อยครับ หกร้อย
ตลอนถ่ายคลิป
อันนี้อันนี้
ไม่ได้มาหลายอาทิตย์นะครับ ก็ให้ดูเมนูก่อนนะครับ
หกร้อยทั้งคู่
ได้
ให้ดูวัตถุดิบของร้านนะ
อ่ะพี่สี่
คุณน้ำฝนนะครับแม่ค้าสุดฮอตสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามสบายเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จะไม่ค่อยได้พูดคุยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศการยำไป
นี่ค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆเนาะครับผม
พี่วาย
ลมเย็นๆนะฮะที่สะพานใหม่ ร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับ แต่ว่าออเดอร์ตอนนี้ก็มา
จะเต็มแล้วค่ะ
เยอะแล้วนะครับ นะฮะ
รับออเดอร์ค่ะห้าสิบห้าคิว
เป็น เมนู signature ที่สุดปังที่สุดแล้วนะฮะตอนนี้
เยอะเอ่อ
ยำ
สี่เสร็จ
ยำ
หนูไม่รู้
เรียบร้อยแล้ว
ยกรถ
ว่ายำเยอะหรือว่ากะละมังหนูเล็ก
ค่ะพี่
<laughs> น่าจะกะละมังเล็กหรือเปล่า
เออยังใส่ไม่หมดเลยขออนุญาตนะคะ
ครับผมแต่กะละมังใหญ่นะ สี่ร้อยบาทนี่คือแบบจุกๆนะทุกคนนะครับ
ได้อยู่ค่ะ
วันนี้มีผู้ช่วยกี่คนครับเนี่ยเยอะมากวันนี้
เยอะค่ะพี่
วันนี้มี สี่คนเลยนะ ก็จะเป็น คุณวัดนะครับ ผมคอย รับออเดอร์นะ แล้วก็มีมาใหม่นะฮะ มีน้องๆมาหลายคนเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราหามุมสวยๆให้ดูนะครับ
ยี่สิบห้านี่ลูกค้ายำเลยลูก
ใช่
อืมครับ
ไปค่ะ
ยำยกร้านนะครับผม แน่นๆนะครับ
อันนี้ลูก
ตอนนี้ถึงคิวที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับโอ้โห
ไปไหนเนาะ ระวังไม้ไผ่บาดนะ
ยี่สิบห้านี่
ห้าไข่แซลมอนหนึ่งแซลมอนหนึ่งปูม้าหนึ่ง
โอนนะคะโอนเป็นพร้อมเพย์เลขนี้
ห้าไข่
ป้ายหน้าร้านนะครับ สวยแซ่บซิ่งนะครับผม ยำสเล้งสุดปังนะฮะตอนนี้ ผมเมนูนะครับ เมนูอาหารนะฮะ ยำห้าไข่สองร้อยยำหนึ่งไข่หนึ่งร้อยยำสองไข่ร้อยห้าสิบ จนไปถึงยำยกรถนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับผม ก็จะเป็น สูตร น้ำตาล มะพร้าวเลยนะครับร้านนี้
อ๋อทักทายน้องฝนน้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะไม่ค่อยได้พูดคุยนะคะตามสบายเลยจ้า
ไม่ต้องคุยครับบรรยากาศสดนี่ให้ เอฟ ซี ดูกันยาวๆไปเลยครับ
ทางนู้นเป็น
สวัสดี เอฟซี ทั้งไทยและต่างประเทศทุกท่านด้วยนะคะ
ไลฟ์สดเลยนะครับ
น้ำฝนอ่านคอมเมนต์อยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบนะคะ
คอมเมนต์มาเยอะใช่ไหมครับ
มีอะไรติชมแนะแนะนำได้ค่ะ ทั้ง
ครับ <laughs> ผม
ทั้งทุกไลฟ์ทุกเพจเลยค่ะ
อืม
มีอะไรพูดคุยได้นะ
ใช่
แม่ค้าน่ารักมากนะครับผมนี่ มีอะไรก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาได้นะแม่ค้าพร้อมที่จะปรับปรุงนะ
ค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
นี่เป็นยำห้าไข่นะครับ ห้าไข่สองร้อยบาทนะ
ไปค่ะ
วันนี้เรามากับตลอนถ่ายคลิปนะนี่นะตลอนถ่ายคลิปนะ ถือกล้องอย่างนี้นะครับ
สวัสดีครับผมมีคนดูยังครับ
นี่แล้วครับ
โอเคนะฮะ
นี่นะ
หนุ่มเมืองชลไลฟ์สดเลยนะสวัสดีครับผมสวัสดี
คนนี้นะ
เอฟ ซี หนุ่มเมืองชล Channel นะฮะครับผม
ติดตามกันได้นะตลอนถ่ายคลิปนะ
พี่วัดยี่แปดสามแปดสองชุดแบบนี้ ใช่ปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งอ่าโอเค
ตอนนี้ไปคิวไหนแล้วครับ
แซลมอน
พี่เอกนะครับผม
วันนี้น่าจะใกล้เต็มแล้วค่ะ
หนุ่มเมืองชล Channel นะฮะก็ทักทาย
อีกสองคิว
เอฟ ซี ตลอดหน่อยครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ได้คิวหรือยัง
หนุ่มเมืองชล Channel นะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับฝาก
ครับผม
subscribe ในช่องตลอน หนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ครับผมครับผมนี่นะฮะก็พี่เขาก็จะอยู่ชลบุรีแล้วก็จะถ่ายร้านนี้บ่อยมากถ่ายประจำเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีน้องหนุ่มสวัสดีครับ
บางวันก็จะมีไลฟ์สดนะฮะก็ฝากไปติดตามด้วย
บรรยากาศสดนะครับ มีอะไรถามได้นะ น้องฝนอยู่ต่อหน้าเลยนะครับ
วัตถุดิบทางร้านเขาใส่ตู้มาอย่างดีเลยนะครับ
บรรยากาศสดอันนี้เป็นยำแซลมอนนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ทิ้งเบอร์ไปพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกนะคะอาจจะไม่ถึง
ร้านไม่ทันจะเปิดนะลูกค้านี่คือมารอเยอะมากนะที่ร้านเขานะครับ
ทายพูดคุยกับน้องฝนได้นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นะดูบรรยากาศ สวัสดีครับพี่บ่าวนิพนธ์ เจ๊ฝนพี่ยาวด้วยสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ
บ่าวนิพนธ์นะ
วันนี้ไปไหนเอ่ยวันนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่มา
บ่าวนิพนธ์วันนี้ไปไหนครับตลอดฝากถาม
เป็นตอนนี้ที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ เป็น แซลมอนนะฮะ
คิวที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดผ่านไปนะไวเหมือนโกหกนะ
โอ้โห
ไม่โกหกค่ะเรื่องจริง
เรื่องจริงก็บอกไวเหมือน
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
หลังปีใหม่นะ
โกหกไง
อันนี้คือ
คะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเมนูแล้วเพิ่มคิวขึ้นนะคะ
นี่นะเดี๋ยวหลังปีใหม่นะ
อืม
ค่ะมีอะไรดีๆรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่ค่ะ
หลังปีใหม่นะครับผมทางร้าน เขาจะเพิ่มเมนูเพิ่มขึ้นแล้วก็
ไข่ปูปลาเรียวไข่หมึก
ปีใหม่น้องฝนมีเซอร์ไพรส์นะ
คิวเพิ่มขึ้นนะฮะ
เห็นบอกจะให้สะพานแตกเลยใช่ไหมครับ
อืม
นอนพักผ่อนครับพี่ทำงานเหนื่อย
<laughs>
ตอนนี้พ้น
ครับผม ไข่หมึกนะครับผมแน่นๆเลยนะฮะ
นี่ไงเรียนไว้แล้วแต่แค่รอนะ
แป๊บนึงลูก
นะ
ลูกค้าถ่ายรูปตามสะดวกเลยนะคะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ วันนี้ก็มาหลายช่องมากนะวันนี้นะ
มาหลายช่องเมื่อวานก็มาหลายช่อง นี่ไงผู้นำทีมงาน
ผู้นำทีมงานผู้นำทีมงานนะครับ
นี่หัวโจก
หัวโจกเลย
ต้องบอกว่าหัวโจกดีกว่า
ใครหัวโจก
พี่หนุ่มนั่นแหละ
ต้องขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ
ดังให้มันปังๆไปเลยครับ
จะให้สะพานแตกจริงใช่ไหมครับเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
วันนี้ไม่มีเพลงกวนครับไม่มีเพลงกวน
อ่าพี่ออเดอร์ไว้หรือยังครับ
มีเปิดอยู่นะข้างหลังเบาๆคอๆครับ
วัดคิวเต็มแล้วนะ
ได้ยินไหมพี่
อ่าตอนนี้คิวเต็มเรียบร้อยแล้วครับพี่
พี่นิพนธ์ได้ยินเสียงเพลงไหมครับ
พาเดินดูบรรยากาศนะฮะ นี่ลูกค้าเขาน่ารักนะครับ
ได้ยินเสียงเพลงไหม
ก็จะนั่งรออยู่นี่คือนั่งรอ
นี่นะหมด
จะเปิด
ยำ
คิว
รับออ
ทั้งนั้นนะครับ
คิวหมดแล้วนะ
เดอร์หนึ่งคิวหลังสามคิว
รอคิวนะฮะ
วันนี้รับถึงห้าสิบห้าค่ะพี่
เป็นวัตถุดิบทางร้านเขาเลยนะครับเตรียมมาเยอะนะครับทุกคนนะครับ
วันนี้ใครจ๋ามาคิวห้าสิบห้าคิวนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด
อันนี้ขึ้นป้ายอะไรครับเนี่ย
ก่อนว่าหน้าร้านเหลืออะไร
หมดแล้วนะ
ตอน
ตอนนี้ปิดรับออเดอร์ก่อนนะครับ
ปิดก่อนจ้ะ
ปิดรับออเดอร์นะฮะ
ครับ
เพิ่งจะห้าโมงเย็นเองนะครับปิดรับออเดอร์ก่อนนะ
ชอบทั้งคนขายและคนถ่ายคลิปเลยค่ะดูแล้วสนุกเพลินมากค่ะขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ชอบน้องฝน
นี่ไง นี่นี่มาแอบนี่เสือเขามี ยับเข้ามานี่แหมหามงนั่งเอาติล่ะไปนั่งตากแดดให้ยังลูกค้า
เดี๋ยววันนี้จัดหนึ่งชั่วโมงเลยนะหนึ่งชั่วโมง
คิวที่สี่ครับ
อันนี้อันนี้พี่ตะลอนถ่ายคลิปหรือเปล่าครับ
ยกรถมาแล้วนะยกรถมาแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอฟ ซี พี่เลย
ได้ครับอ่าครับ
นี่นะยกรถมาแล้วนะครับ
อ่าแบ่งๆกันครับ นี่พี่ดู
ชุดละสี่ร้อยบาทนะ
ปิด แล้วนะออเดอร์นะปิดรับแล้วนะครับ
ปิดแล้วนะครับ
นี่เพิ่งห้าโมงเย็นเองนะครับพี่
เพิ่งห้าโมงสิบเอง
อือหือ
เข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม อ่าเห็นไหมครับ ยำยกรถนี่คือมาแบบรัวๆเลยนะครับตอนนี้
ยกรถสามชุดนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ
ที่มีฮาบินบิน
พี่สั่งไว้ยังครับ
ค่ะ
หมดแล้วครับ
เต็มแล้วพี่ เดี๋ยวหลัง
ฮัลโหลพี่ก้อยใช่ไหมคะ โอเคพี่ก้อยคิวที่ยี่สิบเจ็ดแซลมอนกับกุ้งอ่ากับปูม้าของพี่เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เป็นเมนูยกรถนะสี่ร้อยบาทนะ
จ้า
จะปั๊มเบอร์นะครับ
ไม่มีทางเข้านะครับตอนนี้ลูกค้าล้อมหน้าล้อมหลัง เยอะมากลูกค้าเขานะครับ
อะไรจากเด็กเก่า ปนปีหนึ่งแปดอะไรหมายความว่า ไม่เข้าใจครับจากเด็กเก่า ปนปีสิบแปดใครอ่ะ
เด็กเก่าพี่หนุ่มหรือเปล่า
ไม่รู้พี่ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่เปิ้ลมาอ่านเดี๋ยว
จากเด็ก
เซล
ซวย
เก่า
แบบนี้ไม่ได้นะ
นะโดนตะหลิวนะ
อย่าทำอย่างนี้นะครับ <laughs> จากเด็กเก่า ปนปีสิบแปดไม่เข้าใจครับ
หนุ่มเมืองชลนี่เด็กเยอะมากนะ
นี่นะยกรถสี่ร้อยบาทนะ
แฟนเก่าน้ำฝนหรือเปล่า
สงสัยจะแฟนเก่าน้องฝนนะ
บ้าเหรอ
เปิดเผยตัวตนหน่อยค่ะ
<laughs>
เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ไม่ซีเรียส
จากเด็กเก่าปนปีสิบแปด
คำคำเนาะ
โรงเรียนเก่าหรือเปล่า
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ หนูจบแค่มสามเองนะ จะเก่าสักกี่โรงเรียน
<laughs>
ลูกค้ายืนดูแม่ค้ายำอย่างมีความสุขนะฮะ
อะไรสองห้าสองเจ็ดอ่ะ
ถึงแม้จะรอคิวนาน
ขอเบอร์พี่น้ำฝนหน่อยค่ะบอกเบอร์หน่อยครับน้องวัด
ศูนย์หกห้าครับสามเก้าหกเก้าเก้าสองสี่ครับผม
เจ้าหนี้หรือเปล่าคะ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซีครับ
อ๋อโอเค เอฟซีได้
คนนี้ชอบ คนนี้ชอบทานยำครับ
อ๋อนึกว่า
ดูน้ำฝนทุกคลิปเลย
นึกว่าเจ้าหนี้ ไม่เป็นไรนะคะ หนูอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ รอหน่อย
เบอร์โทรทางร้านค่ะใช่ใช่ไหม
เอ้ยอย่าหัว
เมื่อกี้ก็เป็นเบอร์โทรทางร้านครับ
เปิดตัวร้านค่ะ
เบอร์โทรทางร้านนะครับเมื่อกี้น้องวัด คนรับออเดอร์นะเป็นคนบอกนะ
ปิดแค่บินนี้แหละพี่จะทำน้ำแล้วนะ ไข่ปูเลเซียวไข่ปูลาว
เดี๋ยวจะเอาเบอร์พี่หนุ่มนะพี่หนุ่ม
นี่เขาทำใส่กล่องไว้เรียบร้อยเดี๋ยว
ค่อยหลังไมค์นะครับ <laughs>
เดี๋ยวเขาจะ ทำน้ำยำให้นะฮะทุกคนนะครับ
เมื่อกี้เบอร์ที่บอกข้างๆน้องวัดนะเป็นคนบอกนะครับ จดไม่ทันค่ะจดไม่ทันค่ะขอใหม่ครับน้องฝน
ไม่ปลาร้าก่อนนะคะ ศูนย์หกห้าค่ะ
ศูนย์หกห้าครับ
สามเก้าหกเก้าเก้าสองสี่
อะไรนะไม่ก็ไม่ทัน
อันนี้เป็นเบอร์โทร
สามเก้าหก
ร้านนะครับ ถ้าใครที่จะโทรมาสั่งนะฮะ
โอเคได้ยินหรือยังครับ
ยำล่วงหน้านะครับ
จดทันหรือยังครับ
ขอน้ำมะนาวหน่อยพี่พี่สมใจ
นะเป็นเบอร์ทางร้านนะครับที่บอกไปเมื่อกี้ สวัสดีแม่ฝนค่ะสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
น้ำปลา น้ำปลาน่าจะน่าจะใกล้น่าจะสุดท้ายแล้วนะ
เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวแดด
ช่องไหนครับช่องตลอนไหม
เจ้าของไม่เป็นใจ
เอ่อ ช่องปักหลัก Channel ครับ
ปากหลัก Channel อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ปักหลักอยู่ไหนไม่รู้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวคุณฝนขอเติม
กด subscribe ช่อง
วัตถุดิบก่อนนะครับตอนนี้โอ้น้ำยำล้นๆโอ้โหมาหลายช่องมาก
ตลอนถ่ายคลิปปักหลัก Channel หนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เมนพูดคุยน้องฝนได้นะบรรยากาศสดๆเลยนะครับวันนี้ เพราะว่า พี่หนุ่มก็ขี้เกียจตัดต่อนะครับเอาสดๆเลยครับ เป็นไงครับแซ่บไหม
อุ้ยไม่ต้องสืบ
ไม่ต้องสืบ
พี่หนุ่มจะชิมไหมคะ
ไม่ต้องสืบเลยนะ
อีกแล้วถามให้ชิมทุกวัน
ชูหน่อยพี่ชูหน่อย
ฮะโชว์เหรอมา
ชูให้เอฟ ซี
ต้องโชว์
มามา
ช่องผมดูหน่อย
พี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องโชว์
มามาเดี๋ยวชิมโชว์นะวันนี้ชิมหน่อย
เออ ผู้นำทีมงาน
พี่หนุ่มเดี๋ยวหนูขอ
ขอช้อนหน่อยลูก
ทางพี่หนุ่มขึ้นให้หน่อยนะคะได้ครับ
อันนี้เป็นแบบน้ำยำปลาร้าไหมครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ปลาร้าค่ะ
ไม่ปลาร้านะฮะ
ไม่ปลาร้านะเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่มชิมให้ดู
ชิมมันก็ต้องสับกล้องนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง
อ่ะเป็น
อ่ะเดี๋ยวแพนกล้อง
มาครับ
อ่ะแคปทันนะพี่
ไปทางโน้นนะคะ
วันนี้โดนยำทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่ร้านเจ๊แพรนะเจ๊แพรจากจารุณีหัวกุญแจมานี่ยังโดนโดนยำอีกนี่แบบไม่ปลาร้ายั่วๆนะครับนี่นะ
เป็นไงบ้างวันนี้ ไม่ปลาร้านะฮะ
นี่นะ เอฟ ซี
เป็นไงครับ ขึ้นตา ขึ้นตาหน่อย
ฟินอะ แบบฟินมาก
<laughs> ฟินเลยใช่ไหม
ฟินเวอร์
โอ้โหฟินเวอร์
ต้องมาลองนะเอฟ
ต้องมาลองต้องมาลองครับ
ซี เดี๋ยวดูยำต่อ
ฟินจริงครับ อร่อยจริงฮะ
ฟินเวอร์ครับอันนี้แบบไม่ปลาร้านะ
เขาใช้พนักงานถึงสี่ห้าคนเลยนะครับวันนี้
ไลฟ์สด แคป
นี่ค่ะ
อันนี้ลูกค้ากี่เจ้าครับเนี่ย
ปนเคยเรียนค่ะโรงเรียน
กี่บินครับเนี่ย
ปนไม่รู้
ห้าบินค่ะ
จุกๆเลยนะครับ
หรือคะว่าปนคือ โรงเรียนอะไร
มีหลายอย่างเลยนะครับ
หืม
ไม่ วิชาอนุศาสตร์เหรอครับ
ไว้
เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูหลายๆ อี พี นะครับวันนี้นะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม